สำหรับในคลิปนี้ครับผมมาอยู่กับคีย์บอร์ด aula ครับ F75 นะครับเรียกว่าเป็นคีย์บอร์ดอีกรุ่นหนึ่งในงบประมาณไม่เกิน 2,000 ที่น่าใช้ประมาณหนึ่งเลยนะครับอันนี้ก็ได้เป็นสวิตช์แบบ Grey Wood ด้วยนะครับเท่าที่ผมได้ลองไปฟังในคลิปรีวิวต่างๆเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจประมาณหนึ่งเลยนะครับผมค่อนข้างชอบตัวเจ้าเสียงของเขามากนะครับเลยซื้อมาลองใช้งานนะครับทั้งในเรื่องของการเล่นเกมนะครับแล้วก็การทำงานทั่วไปนะครับก็จากที่ผมใช้งานมาประมาณหนึ่งแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ผมรู้สึกยังไงกับเจ้าตัวคีย์บอร์ด aula F75 รุ่นนี้กันบ้างก็เดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังกันในคลิปได้เลยครับ อันดับแรกนะครับเรามาดูในเรื่องของตัวดีไซน์ก่อนเลยนะครับอย่างที่บอกครับรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับ sizing ขนาด 75% ที่ 80 ปุ่มแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ได้ในเรื่องของ Charging Indicator ตรงนี้ด้วยนะครับก็จะมีในเรื่องของสถานะการชาร์จต่างๆนะครับที่ตรงนี้ก็สามารถเปิดปิดได้นะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูสามารถกดฟังก์ชัน Shift นะครับ ในการที่จะเปิด ตรงนี้นะครับ Indicator Charge นะครับ เปิดปิดได้นะครับสำหรับตรงนี้นะครับหรือถ้าเกิดใครจะเช็คในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับก็สามารถกดฟังก์ชัน B ตรงนี้ได้นะครับเขาก็จะมีขึ้นแบบนี้นะครับ เนี่ย เอาจริงๆตั้งแต่ผมใช้มาเนี่ยก็ยังไม่หมดเลยนะก็ยังอยู่ที่เลข0เหมือนเดิมเรียกว่าแบตเตอรี่ของเขาอึดจริงๆฮะแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์นะครับเนี่ยประมาณนี้อันนี้คือเช็คในเรื่องของ status แบตเตอรี่นะครับเดี๋ยวผมปิดนิดนึงนะกดฟังก์ชัน Shift โอเคแล้วก็แน่นอนครับ layout ของเขาไม่ได้มีในเรื่องของปุ่ม print screen มาให้นะครับอันนี้มีคนถามผมค่อนข้างเยอะมากเวลาผมรีวิวคีย์บอร์ดนะครับคลิปนี้นะครับก็ผมมาบอกแล้วนะครับการกด print screen นะครับก็สามารถกดฟังก์ชัน U แทนก็ได้นะครับก็จะใช้สำหรับคนที่ต้องการแคปหน้าจอนั่นเองครับส่วนในเรื่องของวัสดุต่างๆนะครับอย่างที่บอกครับทาง aula เนี่ยเขาก็เคลมนะว่ามีทั้งหมด 5 ชั้นด้วยกันนะครับก็เรียกว่าแผ่นซับเสียงต่างๆโฟมต่างๆก็มีค่อนข้างเยอะนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดูด้านในนิดนึงแล้วกันด้านในนะครับก็จะพบกับสวิตช์แบบนี้ นะครับนี่เลยนะครับมีในเรื่องของแผ่นซับเสียงวัสดุอะไรต่างๆนะครับด้านในนะครับเพื่อ ทำให้คีย์บอร์ดเนี่ย มีเสียงที่เรียกว่าน่าใช้ขึ้นนะครับน่าพิมพ์ขึ้นนะครับเสียงก็จะออกต๊อกต๊อกประมาณนึงนะ แต่เดี๋ยวผมมี sound แบบ clean ๆให้ฟังแน่นอนนะครับอันนี้เป็นเบื้องต้นไปก่อนนะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับตัวกล่องนะครับก็มาดูในกล่องกันบ้างว่าเขาให้อะไรมาบ้างนะครับในกล่องครับนอกเหนือจากคีย์บอร์ดครับก็มีตัวนี้ด้วยนะที่ปิดกันฝุ่นต่างๆนะครับแล้วก็นี่เลยที่ผมถืออยู่นะครับที่เปลี่ยนสวิตช์นะครับแล้วก็ ที่เปลี่ยน keycap ต่างๆนะครับ แล้วก็มีแถมสวิตช์แบบนี้มาให้ด้วยนะครับก็เป็นสวิตช์แบบ Grey Wood V3 นั่นแหละนะครับ ก็เยอะประมาณนึงนะครับแล้วก็แน่นอนว่ามีในเรื่องของตัวสายเชื่อมต่อนะครับที่เป็นตัว USB A to USB C แบบนี้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของคู่มือต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็น Quick Guide นะครับ ประมาณนี้เลย นี่ โอเคครับ ในกล่องเขาก็จะมีประมาณนี้แหละนะครับ เดี๋ยวผมเก็บนิดนึง โอเค ประมาณนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับ ผมคิดว่าพิมพ์เนี่ยค่อนข้างฟินเลยนะครับ เสียงค่อนข้างต๊อกประมาณนึง แต่ว่าโดยรวมๆแล้วมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปฟังเสียงแบบคลีนๆกันครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องตัวเสียง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูโหมดการเชื่อมต่อกันนะครับ โหมดการเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้ก็มีให้ถึง 3 โหมดนะครับ ก็มีในเรื่องของ Wireless นะครับ มีเรื่องของตัวสาย แล้วก็บลูทูธนะครับ แน่นอนว่าเขาก็มีแถมในเรื่องของตัว docking แบบนี้มาให้นะครับ มีที่เก็บด้วยนะตรงนี้นะครับ ก็ใครกลัวหายเนี่ยผมว่าตัวนี้ช่วยได้นะครับ เป็นแม่เหล็กด้วยนะฮะดูดเข้าไปเลยนะครับ เนี่ย ไม่หายแน่นอนนะครับประมาณนี้นะสำหรับในเรื่องของการเชื่อมต่อนะครับ ส่วนตัวสวิตช์ก็อย่างที่บอกไปครับว่าเขารองรับนะครับทั้ง 3 pin และ 5 pin นะครับใครจะ custom สวิตช์ต่างๆ ก็สามารถทำได้นะครับกับเจ้าตัว aula f75 รุ่นนี้นะครับส่วนต่อมานะครับก็คือจะเป็นโหมดไฟ RGB นั่นเองนะครับตัวนี้เขาก็เคลมว่าเขามีทั้งหมด 16 โหมดนะครับก็สามารถกดเปลี่ยนโหมดครับโดยการกดฟังก์ชันนะครับแล้วก็ slash ด้านขวาตรงนี้นะครับหรือว่าตัวคอคนนั่นเองนะครับเนี่ยก็สามารถกดตรงนี้เปลี่ยนได้นะครับหรือใครจะกดเปลี่ยนที่ปุ่ม knob ตรงนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยฮะก็สามารถที่จะกด แบบนี้ได้เลยนะครับ คือจริงๆปุ่ม knob เนี่ยเขาเป็นแบบ multifunction นะครับเราสามารถที่จะกดเปลี่ยนไฟแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าใครนะครับจะเปลี่ยนเป็นโหมดเสียงก็ได้นะครับโดยการกดตัวฟังก์ชันนะครับแล้วก็กดปุ่ม knob ค้างแบบนี้นะครับ เขาก็จะมีแจ้งไฟ ตรงนี้นะครับถ้าเราสังเกตเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นการเปลี่ยนโหมดมาเป็นโหมด volume นะครับเนี่ยถ้าเกิดเราหมุนอย่างเงี้ยก็จะเป็นโหมดเสียงแล้วนะครับกดตรงนี้เพื่อที่จะ mute เสียงอะไรประมาณนี้นะครับส่วนใครต้องการที่จะให้มันเป็นโหมดไฟเหมือนเดิมนะครับก็เหมือนเดิมครับกดฟังก์ชันแล้วก็กดปุ่ม knob ตรงนี้ นะครับ เขาก็จะมี indicator เขียวๆบริเวณแถวๆนี้แจ้งเตือนนะครับก็จะเป็นโหมดไฟแล้วนะครับก็สามารถกด หรือว่าเลื่อนแบบนี้เพื่อที่จะปรับในเรื่องของตัวแสงต่างๆนะครับหรือว่ากดตรงนี้เพื่อปรับในเรื่องของตัวโหมดต่างๆได้นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีโหมด rhythm ด้วยนะครับหรือว่าโหมดดนตรีนั่นแหละนะครับแต่ว่าตัวนั้นเนี่ยต้องไปปรับในซอฟต์แวร์ของเขานะครับจริงๆตัวซอฟต์แวร์ก็สามารถปรับไฟได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็มีอย่างอื่นให้ปรับอีกค่อนข้างเยอะเลยนะครับสำหรับการดาวน์โหลดก็สามารถดาวน์โหลดที่เว็บไซต์ของ aula ได้เลยนะครับทีนี้ตัวโหมดเสียงดนตรีเนี่ยผมก็แอบรู้สึกเหมือนกันนะว่าเสียงค่อนข้าง delay นิดนึงไฟเนี่ยไม่ค่อยจะ sync กับเสียงดนตรีเท่าไหร่นะครับอันนี้คือในเรื่องของโหมดดนตรีหรือว่าโหมด rhythm นะครับและทั้งหมดทั้งมวลของเจ้า aula f75 ก็จะประมาณนี้นะครับโดยรวมๆแล้วนะครับสรุปสั้นๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับผมคิดว่ารุ่นนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจสำหรับสายเกม และก็สายที่เรียกว่าอยากได้โต๊ะคอมแบบ clean minimal นิดนึงเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยมาพร้อมกับ sizing ที่ประมาณแค่ 75% นะครับก็ต้องบอกว่าไม่ได้กินพื้นที่โต๊ะอะไรมากมายนะครับบางคนเล่นเกม FPS กวาดเมาส์เยอะๆนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจพอสมควรนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยผมคิดว่าน่าจะมีเรื่องเดียวนะอันนี้คือสำหรับผมเองนะครับผมคิดว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับบางคนอาจจะเน้นพกพาไปนอกสถานที่อะไรแบบนี้นะครับก็ต้องเรียกว่าเตรียมพร้อมรับมือเรื่องนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับจากที่ผมจับหลายๆรุ่นมานะครับในคีย์บอร์ด sizing ประมาณนี้ผมคิดว่ารุ่นนี้หนักที่สุดแล้วนะครับแต่ก็แน่นอนแหละว่าในเรื่องของข้างในเนี่ยเขาใส่ในเรื่องของโฟมต่างๆนะครับแผ่นซับเสียงวัสดุซับเสียงต่างๆมาค่อนข้างจัดเต็มนะครับส่วนตัวผมชอบเสียงของเขามากๆนะสำหรับตัวรุ่นนี้นะครับใครที่ชอบเสียงประมาณนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเรื่องนี้นิดนึงนะครับก็นั่นแหละนะครับได้ในเรื่องของตัวเสียงที่ดีขึ้นนะครับวัสดุซับเสียงอะไรต่างๆของเขาค่อนข้างเยอะนะครับนี่แหละครับคือทั้งหมดของเจ้าตัว aula f75 รุ่นนี้นะครับส่วนคลิปนี้ทางผมแจ็ค S-DIMENSION ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แล้วนะครับกับเจ้าตัว aula f75 รุ่นนี้นะครับใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างได้เลยนะครับถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนก็จะรีบเข้าไปตอบให้นะครับส่วนคลิปต่อไปนะครับผมจะมีอะไรมาพูดถึงนะครับมีอะไรมารีวิวกันอีกก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมแจ็ค S-DIMENSION ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ